ที่บวชนาคช้างที่วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลาง มีช้างหลายสิบเชือกด้วยกันประเพณีดึกดำบรรพ์เนาะ บวชนาคช้างที่ หมู่บ้านตะกลางซึ่งเป็นศูนย์ คชสารช้างใหญ่ที่สุดใน จังหวัดสุรินทร์นะ ที่วัด แจ้งสว่างบ้านตะกลางเด้อ เนี่ยบวชนาค ในช้างทั้ง จากศูนย์คชสาร วันนี้กระบวนแห่สักครู่หนึ่ง โอ้โห ความอลังการของการ แห่นาค <coughs> เรียกว่าบวช นาคช้าง นะประเพณีดึกดำบรรพ์โบราณโบราณ ของชาวโกย นะตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะ โอ้ โอ้
เฮียเจ้า เฮียเจ้า เตี้ย เฮียป้า
โอ้โหช้างนับ หลายสิบเชือกด้วยกัน นี่นาค บวชนาคช้างเด้อประเพณีโบราณโบราณ บวชนาคช้างเด้อ